สวัสดีค่ะ
นี้มาพบกับ
ฮะ
น้องวาพามาดูคุณย่านะครับ คุณย่าหาปลานะครับวันนี้นะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ คุณย่าพามา ยกยอนะครับหาปลานะครับ ที่คลองหลังบ้านนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับน้ำ ในคลองเอ่อขึ้นมาเยอะเลยครับวันนี้ ครับน้ำกำลังนองมานะครับ คุณย่ายกปลา ยกยอนะครับ นี่ครับนี่เป็นแม่น้ำคลองตอนนะครับสาขาของแม่น้ำน่านนะครับผม ก็วันนี้วันที่สิบ ห้าเมษายน วันหยุดวันสงกรานต์อีกวันหนึ่งนะครับ น้ำนองนะครับเราก็ต้อง อาศัยช่วง
อืม
น้ำนองปลามันจะขึ้นนะฮะเรายกยอนะดูนะ ได้หรือเปล่าลุ้นนะครับลุ้นนะครับลุ้นนะครับ
มีไหมนี่ มันโดดไปหมด
อู้ ได้ด้วยครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ ได้เลยครับโอ้
น้อย
รอลุ้นกันต่อนะดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับผมนี่นะครับ น้องวาก็มาด้วยคุณแม่ก็มานะครับวันนี้ น้องวาบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
นี่ครับ
คลิปที่สั้นที่สุดเลย พ่อจ๋าคลิปนี้คือคลิปที่สั้นที่สุด
นี่ครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ข้างหลังบ้าน คุณย่าน้องโอวานะครับ เป็น คลองคลองตรอนคลองตรอน นะครับ
ถ่ายรูปไปน้ำไหลน้อง
ด้านหลังนี่ก็เป็นที่ที่ หมายนะครับ ชมช็อตนี้กันฮะช็อตนี้ฮะ มีหรือเปล่าครับช็อตนี้ฮะ โอ้ช็อตนี้ได้ปลาหนึ่งตัวครับผม ก็ยัง ได้หนึ่งตัวครับช็อตนี้ ยกไปเรื่อยๆมันก็จะได้เยอะนะฮะปลาเล็กปลาน้อยนะครับผมก็ สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปนะครับแล้วก็ขอ สวัสดีปีใหม่ เมืองปีใหม่สงกรานต์ ทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับน้องวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ